วันที่ ยี่สิบหก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางอัญชลีศรีหามาตย์ สหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร สู่ความเข้มแข็งตามศักยภาพ ณ ห้องประชุมพิทยาลงกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ ข้าราชการกลุ่มงานวิชาการ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ และพนักงานราชการ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี จำนวน ห้าสิบสาม คน ทั้งนี้เพื่อให้เจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ได้รับทราบถึงวัตถุประสงค์ของการพัฒนาความเข้มแข็ง และกำหนดแนวทางการแนะนำส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร โดยมีการนำผลการประเมินทั้งสี่ด้าน คือด้านความสามารถในการให้บริการสมาชิก ด้านประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจ ด้านประสิทธิภาพในการบริหารจัดการองค์กร และด้านประสิทธิภาพของการบริหารงาน โดยการวิเคราะห์ปัญหาอุปสรรค เพื่อระดมความคิดร่วมกัน วิเคราะห์หาแนวทางการพัฒนา และยกระดับชั้นสหกรณ์สู่ความเข้มแข็ง โดยมีกลุ่มงานวิชาการสนับสนุนข้อมูลให้แก่เจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ เพื่อใช้ในการขับเคลื่อนสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้มีระดับชั้นที่สูงขึ้นต่อไป